ตั้งจิตดีๆนะ ไม่ถูกเหรอ
อ้าวใครจะเชื่อมจิตเข้ามา
เราถึงเวลาแล้วนะพนมมือแล้วก็หลับตานะเดี๋ยวน้องนงจะเข้าไปในจิตทุกคนเเรื่องใดก็คิดไว้เลยเดี๋ยวน้องนงไปเชื่อมจิตแก้ปัญหาให้ครับ
เอา เอาดอกไม้ไว้น้องนะแม่น้องโน่งเนี่ย
สีเหลืองอีกแล้วสีเหลืองไม่เอา มันไม่ได้อยู่ในหลักสอนใครบอกเนี่ยไปเปลี่ยน
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเลย
ผมไม่เอาดอกไม้สีเหลืองอ๋อผมเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนให้นั่งรอนั่งรอเชื่อมก่อนไปเชื่อมก่อน
ไปเปลี่ยน คนแรกครับเดี๋ยวเข้ามาครับ มาคนต่อไปนะแก้ปัญหาอะไรเหรอ
อุ้ย สาธุนะแม่สาธุน้ำ สาธุ
ไอ้พวกโง่
ด้วยสาธุ
มาคนต่อไป คนต่อไป ตั้งจิตอธิษฐานแล้วน้องน้องหนุ่มจะเข้าไปในจิตนะครับ
ครับ
อยากได้อะไรก็ก็ก็ขอเอาครับ
ครับผม
ตั้งจิตดีๆนะครับ
ครับตั้งจิตแล้วครับตั้งจิตแล้ว เชื่อมเชื่อมไม่ติดใช่ไหมครับ สงสัยผมจิตแข็ง
ต้องจิตแข็งเนาะปล่อยสบายๆไม่ต้องคิดอะไรจ้ะ ปล่อยเข้าไปนับหนึ่งถึงสามนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ติดครับไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม
ครับ
อ่ะแป๊บหนึ่งนะ หลับตาหลับตา
ครับ
ทุกคนหลับตาทุกคน ทุกคนหลับตานะ
ทำอะไรครับ
อ้าวน้องหน่องเชื่อมจิตอยู่
เชื่อมจิต
ไม่ถูกเหรอ
โอ้ย
ไม่ไม่ถูกเหรอ
น้อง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 